สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ครูจะพาทำขนมกุมภมาศหรือขนมหม้อแกงแบบโบราณนะคะ ครูจะนำไปกวนก่อนแล้วค่อยนำมาอบด้วยเตาอบใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ รสชาติที่ออกมาเนื้อจะแน่นหอม หวานมันเคี้ยวอร่อยเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของขนมหม้อแกงมีดังนี้นะคะ ไข่เป็ด สามฟอง เทใส่ไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ ไข่ไก่ สามฟอง เทใส่รวมกันไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สามร้อยกรัม ใส่ไปเลยนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชา และแป้งข้าวเจ้า ตราช้างสามเศียร หกสิบห้ากรัมค่ะ หัวกะทิ สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม หรือ หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปครบหมดแล้ว เราก็จะเปิดเครื่องปั่นให้ละเอียดเข้าหากันเลยค่ะ เมื่อปั่นไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะปิดเครื่อง แล้วเราจะควักดูว่าส่วนผสมละลายเข้ากันหมดหรือยัง ดูแล้วไม่มีเศษอะไรติดขึ้นมาแล้ว ดังนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยที่มัดเอาไว้ เพื่อลงไปล้างกลิ่นคาวไข่ค่ะ ใส่ลงไป แล้วเราก็เปิดเครื่องปั่นหยาบๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่องนะคะ ปั่นหยาบๆนะคะ พอให้กลิ่นของใบเตยออกไปล้างกลิ่นคาวไข่เท่านั้น นักเรียนจะใช้มือขยำก็ได้นะคะ ถ้าปั่นก็สะดวกดีค่ะ เขาก็จะช่วยล้างกลิ่นคาวไข่ ถ้าปั่นมากกว่านี้สีเขียวเขาจะออกมานะคะ ปั่นแค่นี้ก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปกรองค่ะ เราจะทำการกรองเอากากใบเตยออกนะคะ ต้นใบเตย ที่เห็นนี้เราจะเอาออกนะคะ แล้วก็จะเหลือแต่น้ำ ของหม้อแกงที่เราจะนำมาผสมกับ ถั่วทองที่เรานึ่งไว้แล้ว และเผือกค่ะ ไข่ที่เราปั่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยเนียนมาก เผือกนึ่งสุกแล้วนะคะ ครูใช้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม แล้วแต่เราชอบเผือกมากเผือกน้อยนะคะ ถั่วทองล้างน้ำ แล้วก็แช่น้ำไว้ สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน หก ชั่วโมง หรือจะแช่ค้างคืนก็ได้ จากนั้นเราก็ล้างให้สะอาดแล้วนำไปนึ่ง นึ่งจนกระทั่งถั่วแตกนะคะ เราบี้ถั่วดูนะคะ ถ้าถั่วแตกแล้วนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ครูใช้ถั่วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมถึง สองร้อย กรัม แล้วแต่เราชอบถั่วมากถั่วน้อยนะคะ ถาดสำหรับอบขนมหม้อแกง เราใช้ ห้า นิ้วคูณ ห้า นิ้วค่ะ ความสูงประมาณ สอง นิ้วค่ะ จะทำให้ได้ชิ้นที่สวยงามมาก เราก็จะคนหม้อแกงที่ได้นี้นะคะ ตักน้ำหม้อแกงนี้ สองถ้วย ใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ จะมีขีดสีแดงอยู่นะคะ เราตักให้ได้เท่าขีดสีแดงเลยนะคะ โดยประมาณก็วางบนพื้นที่เรียบนะคะ เวลาที่เราจะดูถ้วยตวงนะคะ เรามองด้านข้าง นะคะ มองด้านข้างก็จะมองเห็นนะคะ อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวง แล้วเราก็นำไปเทใส่ในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตามด้วยเผือกนะคะ เราจะทำหม้อแกงเผือกกันนะคะ ใส่เผือกลงไปให้หมดเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ตักน้ำไข่ที่เราปั่นไว้อีกนะคะ เพิ่มไปหนึ่งถ้วย เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เราก็จะปั่นเผือกให้พอเห็นเนื้อเผือกอยู่บ้างนะคะ พอได้ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเทเผือกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นหม้อแกงถั่วต่อไปค่ะ ตักน้ำหม้อแกงไข่ใส่ลงไปในเครื่องปั่นหนึ่งถ้วย แล้วก็ใส่ถั่วทองนะคะ ที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว ตามลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปตวงน้ำ ไข่ ของหม้อแกงที่เราปั่นเอาไว้อีกนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็ใส่เพิ่มลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ครบแล้วเราเปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้มีลักษณะของถั่วหยาบๆอยู่หน่อยนะคะ เวลาที่เราทานจะได้สัมผัสความนุ่ม นิ่มมันอร่อยค่ะ ก็นำมาเทไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะนำไปกวนแล้วก็เทใส่ถาดนะคะ เราก็จะทำการกวน ขนมหม้อแกงที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปเทใส่ถาดเพื่อเข้าอบ ตอนนี้ครูก็จะ เปิดเตาอบนะคะ แล้วก็เปิดไฟไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ที่เตาอบนะคะ วอร์มไว้ก่อนเลยค่ะ เพื่อคอยนะคะ อ่า ตอนนี้เราเทเผือกลงไปที่เราปั่นไว้ แล้วเราก็เปิดไฟกลาง ทำการกวนให้เขาข้นๆ แล้วเราก็จะไปเทใส่ถาด ก็จะทำให้เขาสุกง่าย เนื้อแน่น อร่อยค่ะ วิธีนี้เป็นขั้นตอนการทำแบบโบราณนะคะ ที่บ้านครูจะทำแบบนี้ค่ะ ที่คุณยายคุณแม่สอนไว้ แล้วครูก็นำมาสอนนักเรียนต่อนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะทำให้ขนมหม้อแกงของเราเนื้อแน่น สุกเสมอกัน แล้วก็อร่อยค่ะ เราจะเห็นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเผือกเนาะ ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ด้วย เราก็จะกวนเขา ให้น้ำเขาแห้งลงไปกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะไปเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาล่ะ ครูใช้ไฟกลางนะคะ นักเรียนอย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวจะไหม้ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นเผือกนะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ เกลี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะนำเข้าอบ พร้อมกันนะคะ ไฟเราก็วอร์มไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ กวนหม้อแกงถั่วค่ะ เทใส่ลงไปนะคะ ครูก็จะเหลือติดไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เอาไว้เกลี่ยหน้า จากนั้นเราก็เปิดไฟ แล้วก็ทำการกวนได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ เราจะกวนเหลวประมาณนี้ค่ะ เราก็จะตักใส่ถาดได้เลย พอเราตักเทใส่ถาดแล้วนะคะ เราก็กระแทกเขาเบาๆนะคะ เพื่อที่ว่าการไล่ฟองอากาศเขานะคะ แล้วเราก็เกลี่ยเขาค่ะ นักเรียนเห็นใช่ไหมว่าที่ครูเหลือเอาไว้ตรงนี้นะ เราก็เอาไว้เกลี่ยหน้าเขาค่ะ เพื่อให้หน้าเขาค่อนข้างมีลักษณะเรียบหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จัดการเกลี่ยหน้าเขา เกลี่ยผิวหน้าเขาเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็นำเข้าเตาอบที่เราวอร์มไว้ได้เลยนะคะ สำหรับถาดนี้เป็นหม้อแกงไข่นะคะ ที่ครูไม่ได้ใส่ถั่วหรือเผือกลงไปเลย มีแต่เฉพาะไข่ขนมหม้อแกงที่เราปั่นไว้ แล้วครูก็นำมากวนแล้วก็เทใส่ถาด ถาดใบเล็ก เป็นหม้อแกงปกติค่ะ เดี๋ยวเราก็นำไปอบกันนะคะ ครูวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ยี่สิบ นาที ใช้ไฟบนและไฟล่าง ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ เราจะอบกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เราจะเช็คสุกขนมนะคะ ขนมก็จะพองขึ้นมา เราจะเช็คสุกด้วยการนำไม้นะคะ แทงลงไปค่ะ แล้วดึงไม้ขึ้นมานะคะ ไม่มีเศษอะไรติด แสดงว่าสุกแล้ว ใช้น้ำมันหอมเจียว ทาลงไปบนหน้าของขนมนะคะ ทาลงไปให้ทั่วเลย เขาก็จะสวยมากเลย แล้วเราก็โรยหอมเจียวลงไปเราจะวางพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ ขนมหม้อแกงหรือขนมกุมภมาศนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับขนมฝรั่ง คือทำแล้วเนี่ยทิ้งไว้หนึ่งวันจะยิ่งอร่อยมากขึ้นค่ะ เราจะวางพักขนมเขาไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เราถึงจะมาตัดแบ่งค่ะ ขนมหม้อแกงของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็นำที่ตัดนะคะ ไปแตะน้ำหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ วางไปนะคะ ตรง แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ ซ้ายขวานิดนึงค่ะ เราจะแบ่งได้สี่ชิ้นค่ะ ค่ะ น่าทานมากเลย ขนมหม้อแกงแบบโบราณที่เวลาที่นำไปกวนแล้วมาอบเนี่ยนะคะ จะอร่อยเนื้อแน่นเป็นถั่วทองนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสี่ชิ้นเหมือนกันค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าครูจะจัดตรงกลางนะคะ ให้เป็นช่องว่างไว้นะคะ เพื่อจะได้ตัดง่ายนะคะ ตรงช่องกลางนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ตัดง่ายจะได้ไม่ต้องโดนเมล็ดถั่วหรือว่าโดนหอมแดงนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ กดลงไป ซ้ายขวา ได้เป็นสี่ชิ้นค่ะ ชิ้นนี้คือหม้อแกงถั่วค่ะ ถ้านักเรียนไม่ต้องการจะตัดเป็นชิ้นนะคะ นักเรียนจะทำเป็นถาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ใบตองนะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวท้ายมนมีตัวรองในด้วยนะคะ การห่อแบบนี้ครูเรียกว่าแบบจัตุรทิศนะคะ แล้วก็นำขนมวางลงไป จากนั้นนะคะ นักเรียนก็พับด้านข้างขึ้นมา ค่ะ พับด้านข้างขึ้นมาสองข้าง การห่อแบบนี้จะทำให้ขนมของนักเรียนเนี่ยเด่นนะคะ แล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะเราจะเห็นขนมชัดเจน อันนี้เป็นเผือกค่ะ นะคะ แล้ว จากนั้นก็ใช้นิ้วชี้ นะคะ กด กดลงไปค่ะ กดด้านด้านด้านข้างเนี่ยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เข้ามาให้ชิดตัวขนมเนาะ เข้ามาให้ชิดตัวขนม แล้วก็ ค่ะ จะเห็นว่าเขาก็จะห่อตัวขนมไว้นะคะ แล้วเราก็พับเก็บเขาเนี่ยค่ะ ลงไปด้านล่าง ครูก็ห่อให้ดู ทุกครั้งที่ทำนะคะ นะคะ ซ้ายขวาพับเข้าไปเนาะ ให้เป็นมุมแหลม นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เก็บ นะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามือนักเรียนก็จะเข้ามาตรงชิดๆกับ ขนมนะคะ ก็จะทำให้เห็นชิ้นของขนม เด่นนะคะ อยู่ในใบตองนะ ชิ้นนี้เป็น ถั่วนะคะ เป็นถั่วทอง ขยับใบตองเข้ามาจับริม ส่วนด้านบนนี้ จับพับเข้าไปค่ะ ทบกันเข้าไปนะคะ ให้มีลักษณะเป็น มุมแหลมด้านบน แล้วก็ด้านล่างนี้ นะคะ ตรงนี้ให้ชิด ชิดตัวขนมค่ะ แล้วเราก็พับใบตองลงข้างล่าง ห่อกันง่ายแล้วใช่ไหมคะ ครูก็ห่อให้ดูทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวครูจะ ห่อแบบโบราณอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้ดู ค่ะ แล้วก็พับลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะโชว์นะคะ โชว์ผิวขนมด้วย โชว์ขนมเราด้วย ขนมก็จะเด่นมากเลย ค่ะ น่าทานนะคะ เราจะนำมาใส่กล่องขายกันแบบนี้ก็ได้นะคะ สองชิ้นค่ะ น่ารับประทานเหมือนกันนะคะ ขนมหม้อแกงแบบโบราณนี้นะคะ รสสัมผัสของเนื้อจะลักษณะจะแน่น เคี้ยวอร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ เราจะได้เคี้ยวทั้งเผือก ถั่ว และไข่ สัมผัสได้ถึงความอร่อยแบบโบราณเลยทีเดียวนะคะ ขนมกุมภมาศหรือขนมหม้อแกงของเราก็สำเร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องเรื่องเล่าแม่ครู ทำให้หลายท่านได้นำไปประกอบเป็นอาชีพนะคะ และหลายท่านได้นำไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ พบกับครูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ